ช่วงหอกระจายข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหอกระจายข่าววันนี้มาพร้อมกับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงอาเฮียเคลียร์ทีเพลงสนุกสนุกสไตล์ร็อกสามช่าของวงต๊กโตอาร์สยาม ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 7 คน นั่นก็คือแป๊กมือกลอง ท็อปมือเบส เบียร์เล่นทรัมเป็ตตองนักร้องนำ แม็กซ์มือกีตาร์ อาร์มเล่นตำแหน่งทรอมโบน การตำแหน่ง percussion ซึ่งวันนี้บรรยากาศในการถ่ายทำนั้นค่อนข้างจะสนุกสนานเป็นพิเศษ เพราะบอลพานุพันธ์เพ็งคำผู้กำกับฝีมือดีแห่งค่ายเพลงอาสยาม ได้ให้สมาชิกวงต๊กโตทุกคน ได้มีส่วนร่วมในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ พร้อมให้สร้างสรรค์ใส่จินตนาการกันอย่างเต็มที่ เพราะในมิวสิกวิดีโอเพลงอาเฮียเคลียร์ทีนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นการถ่ายทำกับฉาก green screen และเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ ส่วนจะสนุกแค่ไหนนั้น คุณผู้ชมต้องเป็นคนตัดสินใจเองค่ะ ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงอาเฮียเคลียร์ทีของวงต๊กโตอาสยาม ได้ทางช่องสบายดีทีวีเร็วๆนี้นะคะ
ตอนเช้าไปหาเฮียหลีตกบ่ายอีกทีไปหาหลีเฮียตอนเช้าไปหาเฮียหลีตกบ่ายอีกทีไปหาหลีเฮียเอาไปถึงเฮียหิ้วหีบหนีเอาไปถึงเฮียหิ้วหีบหนีพอเจออีกทีหีบหนีผูเฮีย ไอเฮียเคลียร์ที่ไอเฮียเคลียร์ที่ไอเฮียเคลียร์ที่
ไหนๆก็พูดถึงวงต๊กโตกันแล้ว ก็มาต่อกันด้วยภาพความน่ารักใจดีของวงต๊กโตอาสยาม เจ้าของผลงานเพลงจากกิมกับต๊กโต และล่าสุดเพลงอาเฮียเคลียร์ที ซึ่งได้เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรี เพื่อมอบกลองชุดสำหรับเด็กให้กับเด็กชายคุณานนท์แก้วประดิษฐ์ หรือฉายาน้องบิ๊กต๊กโต เด็กชายตัวน้อย ซึ่งตีกลอง cover เพลงจากกิมกับต๊กโต ด้วยกลองที่ประดิษฐ์จากข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน และโด่งดังอยู่ภายในโลกโซเชียลขณะนี้ นอกจากพี่ๆวงต๊กโตอาสยาม จะนำกลองไปมอบให้กับน้องบิ๊กต๊กโตแล้ว พี่ๆยังช่วยกันประกอบกลอง พร้อมกับเล่นเพลงจากกิมกับต๊กโตกับน้องอย่างสนุกสนาน น้องบิ๊กเก่งขนาดนี้ บอกเลยว่าหนุ่มแป๊กมือกลองของวง มีหนาวหนาวร้อนๆระวังตกงานนะจ๊ะ
สวัสดีครับ พวกเราวงต๊กโต อาร์ สยาม วันนี้พวกเราต๊กโตนะฮะมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีวันนี้เรามาหาคนดังต้องบอกว่าดังที่สุดตอนนี้ในกระแสโซเชียลนะครับผมอยากสัมภาษณ์น้องบิ๊กนะครับว่าวันนี้พี่ๆต๊กโต อาร์ สยามเนี่ยเอากลองมาให้ ดีใจไหมน้อง
ดีใจครับ
ดีใจแบบไหนสุดขีดไหม
สุดขีดเลยครับ
น้องบิ๊กตีกลองมากี่ปีแล้ว
อนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่งเลย
อยากรู้ว่าทำไมน้องบิ๊กถึง cover เพลงพวกพี่ครับ
ว่าผมร้องเพลงนี้ได้ แล้วก็มันจังหวะมันด้วย
อันนี้น่าชื่นใจนะครับ คือตอนแรกนี่เห็นเขาตีเพลงเราเนาะก็โหดีใจมากเลยน่ารักมากครับ
ครับ ต้องบอกว่าน้องคนนี้น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากๆนะฮะสำหรับเด็ก สมัยใหม่เนี่ยฮะเอาเวลาที่บอกว่าไปนั่งแต่หน้าจอคอมนั่งเล่นเกมเงี้ยเอามาทำอย่างน้องบิ๊กดีกว่านะฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่สร้างภาระหรือสร้างอะไรให้คุณแม่นะฮะไม่เคยทำให้คุณแม่หนักใจ เอาเวลาว่างเนี่ยมาเป็นประโยชน์เอามาตีกลองหรือเล่นกีฬาก็ได้
เกมมันก็ยิงตอนบัวจบตู้แต่มาจบแต่มันแต่แล้วก็
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ